สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราอยู่ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ นะคะ โดยครูเปิ้ลวนัชญา พรมโชติ เป็นผู้สอนนะคะ วันนี้คุณครูจะพูดถึงเรื่องการทำนายผลลัพธ์จากปัญหาอย่างง่ายนะคะนักเรียน ในการแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างง่ายนั้นนะคะ เราจะใช้บัตรคำถูกนำมาใช้แสดงเป็นลำดับในการแก้ปัญหา เพื่อให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นและเป็นลำดับขั้นตอนมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้คุณครูจะเสนอ4บัตรคำด้วยกันนะคะนักเรียน 4 บัตรคำที่ใช้ในการแสดงลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหาอย่างง่ายนะคะ อันแรกเลยก็คือเดินซ้ายนะคะ ยกมือซ้ายขึ้น ไปทางซ้ายนะคะ เดินขึ้นก็ขึ้น เดินลงก็ลง เดินขวายกมือขวาขึ้นก็ไปทางขวาของเราเลยนะคะ หันหน้าเข้าจอแล้วขวาก็คือขวาเลยนะคะนักเรียน 4 บัตรคำนี้นะคะ เราจะใช้ในการ แก้ปัญหาอย่างง่าย ในภาพต่อไปที่คุณครูจะให้นักเรียนใช้นะคะ แต่นักเรียนต้องจำบัตรคำสั่งของนักเรียนด้วยนะว่า เดินซ้ายไปทางไหน เดินขึ้นไปทางไหน เดินลงไปทางไหน แล้วก็เดินขวาไปทางไหนนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ดูงานที่เราจะต้องทำส่งคุณครูนะคะ จากรูปภาพนี้นะคะนักเรียน อันนี้ก็คือเป็นตารางการเดินว่าเราจะไปจากจุดไหนไปจุดไหน แต่วันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างจากจุดบ้านหลังสีแดงเนี้ยนะคะ ไปสวนสัตว์นะคะ ซูก็คือสวนสัตว์ มีรูปโรงเรียนก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ รูปธงนะคะ เป็น ก็คือสัญลักษณ์เป็นโรงเรียนนะคะ รูปกากบาทสีแดงตัวนี้ก็จะเป็น พยาบาลโรงพยาบาลนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น บ้านอีกหลังหนึ่งที่เป็นหลังคาสีน้ำตาลนะคะ ครูจะยกตัวอย่างในการใช้บัตรคำนะคะ ว่าจากจุด บ้านหลังคาสีแดงตรงนี้ไปถึงซูตรงนี้นะคะ เราเริ่มจากจุดข้างบนนี้เลยนะคะ ถ้าตรงนี้ก็คือจากจุดตรงนี้ นะคะ จากบ้านหลังคาสีแดงไปสวนสัตว์ จะต้องใช้บัตรคำอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยเริ่มตรงนี้ เราก็ต้องเดินไปทางขวาใช่ไหมคะ เดินขวา ลำดับหนึ่งเดินขวา เราจะไปทางไหนล่ะ ไปทางนี้ หรือจะไปทางนี้ แต่ข้อแม้มีอยู่ว่า ให้เดินไปทางที่ใกล้ที่สุดนะคะ ไปทางที่ใกล้ที่สุดให้เรียนพิจารณาว่าเส้นทางไหนจะใกล้ที่สุดนะคะ แต่คุณครูเลือกที่จะไปทางนี้ค่ะ เดินขวา เดินลง เดินซ้าย เดินลง แล้วก็เดิน ขวาค่ะ เดินขวาไปเดินขวาไปก็เจอสวนสัตว์แล้วนะคะ มีกี่วิธีด้วยกันคะ 1เลยเดินขวาเดินลง2ละ เดินซ้าย3เดินลง4เดินขวาอีก5 5ขั้นตอนถึงซูแล้วนะคะ อันนี้คือคุณครูยกตัวอย่าง ให้ดูนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนทำ ในแบบฝึกหัดด้านล่างนี้เลย แล้วก็ อ่านคำสั่งว่าจะต้องเดินไปทางไหน นะคะ แล้วก็กดส่งมาให้ครูเหมือนเดิมนะคะ ข้อที่1อาจจะตอบ ข้อ 1เดินลง2เดินขึ้น3เดินอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกัน นะคะ อันนี้ก็คือยกตัวอย่างในการตอบนะคะ วันนี้คุณครูก็ ไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันสัปดาห์หน้าในเรื่องต่อไปนะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ย ขอให้เรียนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ วันนี้ไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ